โอเคครับกลับมากันต่อนะฮะ เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดนิดนึง นะฮะ
หลุดทั้งเซิร์ฟนะฮะ เกิดการแปลกประหลาดนะครับ
อืมอะนะ นะครับผม
ใหม่นะฮะ
โอเค เช้าแล้ว ปกติมันเช้า
เช้า ยัง
เช้าว่าว
อยู่ ที่นอนเออเออ ฮะอะไรนะขออีกรอบ
<laughs> เปล่า
เช้าอะไรนะ
เปล่า
<laughs> ผมได้ยินนะ
ไปลงถ้ำกันเถอะนะ
เช้าอะไร
เดี๋ยววันนี้
ทำไหนทำไหน
ต่อนี่ทางนี้หลัง ทางนู้นไม่ไปแล้ว
นะฮะ
<laughs>
<laughs>
นะฮะวันนี้นะเราจะมาลงถ้ำยาวกันนะครับถ้ำยาวดีป่าวะ
ยาวเลยเหรอใหญ่ไหม
อ่า น่าใหญ่น่าจะใหญ่อยู่แต่เดี๋ยวขอทำไมกูวิ่งไปวิ่งมาลืมเตรียมของ
โอเค วิ่งกลับไปทำไม หนูกลัว
ลืมหยิบของ
เฮ้ยผมกลัวจริงๆนะ
โอเคเอาโคไป
มาเร็วเลย
แป๊บหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่ง เตรียมของก่อน ไก่ แต่ว่าอาหารไม่พอวะล่าก่อนเดี๋ยว
แต่ละ
ล่าก่อนไม่พอไม่พออาหารไม่พอ
เราว่าไปล่าอาหารก่อนดีกว่าว่ะมีแค่เนื้อแค่สี่เองอะ
อ่า ก็อันนี้เป็นแลนด์มาร์คเรานะครับ เป็นเสา
แลนด์มาร์ค เสาอันอันแท่งอันยาวและใหญ่และดำ
เชี่ยจะไหล โอเคนะ
<laughs> ฆ่าม้ามันได้อาหารไหม
โอเคไม่ได้
หรอ
ปีด้วยเอาไปทำเอาไปทำข้าว โอ้
ได้แต่หนัง
เกือบ เฮ้ยนั่นตัวอะไรน่ะหมู ฮัลโหลหมู
ทำไมไม่เจอสัตว์เลยทำไมมันเจอวะทำไมเราไม่เจอ
ใช่ปะเออใช่หมู
หรือว่า นี้
หมู
เขตนี้เราแล้ว
น่าจะหมดแล้วล่ะแถวนี้ ล่าจนหมดเลยสัตว์
มาเปิดคลิปนี้ก็เล่นแม่งหมดเลยฮะ
อาจจะไม่ค่อยได้เปิดคลิปเท่าไหร่นะอาจจะเล่นแบบบางทีก็ตัด
คือ
part แบบงงๆอะฮะ
มันตัดแบบตัด
แบบ part สองเมื่อกี้นะครับงง
ก็ อยากดูต่อก็ติดตามได้นะฮะติดตามเลยนะครับ
อ๋อนะ
กดเลยกด subscribe ที่ channel ได้เลยนะฮะ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นะฮะ
โอเค
อ๋อสิเพลงยา โอ้ยหัวนมดำ
อุ้ย เปล่า เกือบตาย
ที่ไหนอ่ะ
ไม่ตายหรอกไม่เกือบหรอก เหลือยาว
ฝากหาอาหารมาเผื่อด้วยเราไม่เจอเลย
เราได้มาสามอัน เสียง
อ่าสิเพลงยา
อ้าวหมูอีกแล้วสวัสดีลูก
ไม่ไปหากันตรงไหนวะ
วิ่งมาไกลไม่รู้ไกลป่ะไม่น่าจะไกลเท่าไหร่
วิ่งเลยเหรอ โอ้ยเสียวตรงนี้ว่ะ
อ้าวนี่บ้านเรานี่หว่าขุดลงไปเลยแล้วกันง่ายดี
ไม่มา
ก่อกอเดินแล้ว
เห็นชื่อใครวะ
โอเคถึงบ้านแล้ว <laughs> โคตรง่าย
จริงดิเอาจริงดิ
โอเคมาละ
ไหนวะ
ลองวิ่งไป ไปเผาก่อน
ไหนอยู่ไหนวะ
นี่นี่เข้าบ้านละ
<laughs> โอ้ยฮะ
เชี่ยจะไรจะไร <laughs> โคไม่ต้องเอาไปหรอกน่าจะมีเยอะ
เมื่อย
แต่เอาท็อตไปดีกว่า เสียงผีเสียงหลอน
เสียงไอ้นี่เสียงหลอนๆมานะครับ
ผมว่าได้เยอะแน่ๆเลยถ้าทำอย่างนี้ ปุ๊บสองกองแฮะอาเคนเจียไป
นายมีเท่าไหร่อ่ะอาหาร
อาหารอาหารมียังมีอันเดียว รอเผาอยู่
ผมมีไฟโอ้โหผมมีไฟสามสิบแปดอันไก่หกสิบสี่ชุดอะ
<laughs> กูมีหกสิบสี่กับห้านะครับ
ไหนอาหารมีกี่กอง
มีสี่อันในกล่องนี้ในนี้
เรามีสี่อันเหมือนกันพอดีพอดีเลยไม่ต้องไม่ต้องแบ่งแบ่ง
ในนี้อีกในนี้ เอาไปเอาไปเดี๋ยว เดี๋ยวซอมบี้ด้วยเอาไปกิน
รวมทั้งหมดแล้วมันมีกี่อันที่นายกับที่นายแล้วก็กับ
<coughs> เอาไปกิน
โอ้โหขอบคุณมาก ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาเดี๋ยวเลื่อนรถ
ไม่เอาไปอีกอันหนึ่งขอแล้วกัน ที่ ปะมึงทำ ที่ขุดไม่พออีกแล้วโอ้ยกูทำไมกูต้องวิ่งไปวิ่งมาด้วยวะเนี่ย
เอาที่ขุดหินไปเยอะๆที่ขุดเหล็กไปอันเดียว
อืม
ผมว่าผมคราฟที่ขุดเผื่อตัวเองด้วยดีกว่า
อึ๊บลากยาวอึ๊บขอสักสามอัน โอเคสติ๊กเก็บไปแล้วกัน อึ๊บอึ๊บอึ๊บชุบเชฟ
น่าจะน่าจะอันสุดท้ายแล้วน่าจะพอแล้วฮะ
ไปสัก แค่นี้พอปะ พร้อมยัง
โอเค น่าจะพอแล้ว
อ่าลืมเก็บของฟาร์มเกือบไปแล้ว
อ่ะ
let's go
อ่ะ ไม่ปิดประตูบ้านด้วยนะ
เอาปิดแล้วไหมเหรอ
ปิดยั้งเลยปิดแล้วปิดแล้วปิดให้แล้ว
โอเค ลืมมาบล็อกมาเมื่อไหร่ขุดแม่ง
แห้งชอบเดินไม่รอจำไว้
ระวัง อุ้ย
ระวัง
อุ้ยไอเกลไอตั้นไอตั้น
อุ้ยอุ้ยไอตัวแม่นมาไอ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 ตั้น ไอตั้นไอตั้นไอตั้น
อุ้ยสองตัวซอมบี้ด้วยโอ้ยกูจะตายวันนี้แหละ
กลับแล้ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งช่วยกันก่อนช่วยกันก่อน
อันมึงขอขุดทางดีๆก่อนแม่งแม่งจะตกทางตรงเนี้ยแหละ
อุ้ยอุ้ยได้ธนูฟรีอีอี
โอเคมันจะได้ไม่ตกทางสักที แม่งขุดแบบ
ตันเนี่ยโอเคเจอทางตันละ
ทางนู้นตันเหรอ
อืมตันที่เรามาถ้าเห็นไฟนั่นแหละตัน
นะครับ โอเคฮะ เออบังตัวเองไว้นะฮะ
ขอกอเดี๋ยวค่อยมาขุดนะ
โอเคโอเค ไม่หล่นแล้วทีเนี้ยสบายแล้ว สบายใจแล้ว
กู้จะลาวาแฮะ
ทำไมมันสว่างสว่างอ๋อเราเปิดไอ้นี่อยู่นี่เอง
<laughs> ปิดเลยปิดปิดปิด
เปิดไลท์อยู่ ก็ว่าทำไมมันสว่างสว่างขอโทษครับ ตรงนี้ตรงทางที่น้ำมา นี่มีสเกลชิบหายแล้วหลบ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 
เออได้ยินเสียงอยู่แต่ไม่รู้มันอยู่ไหน
เราจะกลับยังไงเนี่ยเอ้ยไอสัตว์อุดน้ำก่อน ไม่มีบล็อกอุดด้วยโอ้โห
เอ็งอยู่ไหนตอนนี้อุ้ยเกือบตกแล้วว่าเกือบจบแล้วไม่ล่ะกู
อยู่ตรงอยู่ตรงทางเกิด
ชีวิต
อยู่ตรงทางเกิด ทางทางกลับ อยู่ตรงทางกลับ
เดี๋ยวขอขออุดลาวาแป๊บนึงนะ
อุดน้ำก่อนโอเค อุดน้ำละ อยู่ไหนวะ
ตรงลาวา เดี๋ยวจะ
ตรงไหนที่มัน อ๋อ เห็นแล้ว เห็นชื่อแล้ว เห็นชื่อ เอ้ย หรือเปล่าวะ ไม่ใช่นี่หว่า อ๋อ เห็นละ
เดี๋ยวจะไม่ไม่ได้อุ้ย เกือบลั่น
เฮ้ยโมกอย่าลงไป อย่าลง ไม่เอาโลก อย่าเพิ่ง เราอย่าเพิ่งจบ part สอง part ดิ อย่าเพิ่ง ไอ้สามดิ ใช่ไหม สามหรือสอง โอ้ย สับสนว่ะ
ต้องช่วยกันเนี่ย
ครับ ต้องรีบๆช่วยกันก่อนที่อะไรตัวข้างหลังมันจะมานะฮะ
ร่วมด้วย
ไม่มีเนาะ โอเค ระวังนะ ขุดต้องคอยดูหลังด้วยนะครับ อันนี้มีสเกลนะจ๊ะ
อุ้ย
มัน เอามัน
หืมเลวีน
ขุดข้างล่าง โอ้โห เย็ดเด
แร่อย่างเยอะนะ
้ เฮ้ย ข้างล่างมีไอ้ซอมบี้วิลเลเจอร์
กลับเถอะกลับก่อนกลับก่อน
ใช่ปะวะ
ขุด
ตัดตัดกลับก่อนใช่ไหม
ขุด เดี๋ยวขุดขุดก่อน
ไป ไปทางอื่นก่อน ไปทางอื่นก่อน
กลับไปตรงลาวาก่อน
โอเค
เดี๋ยวจะดูว่ามันวายเท่าไหร่ถ้าวายสิบเอ็ดเดี๋ยวจะหาไดมอนด์แถวนั้นถ้าเจอนะ
ไปเริ่มทางอื่นกันดีกว่า ไหนกด J
ถ้าเจอนะ
Y Y สี่สิบเก้า
ฮะ
สี่สิบเก้า
สิบเก้าเหรอ
เออ
โอ้ไม่มีละไอสัตว์ มีแต่บ่อลาวาฟรีเนี่ย
Z สองห้าสาม
ไม่ใช่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น เดี๋ยววิ่งไปดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อย่าซ่า บอกไว้เลยเล่น hardcore อย่าซ่า
อีเสียงสเกลอีกแล้ว
ทำไมได้ยินเสียงสเกลวะ
อืม
เนี่ยได้ยินอีกแล้ว ซ้ายมือเนี่ย
อืม อ้าว
โอเคไป อ้าว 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 จะเอาเหรอโมกไปทางไหนวะ
ลาวานี่วายเท่าไหร่
อ๋อ แม่งไม่เคยจะรอ
วายยี่สิบเก้าเอ้ย วายห้าสิบสามหืมเจริญไม่เจอหรอก
ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ขุดทาง โอ้ สูงขนาดนี้
เนี่ยจะไปลงเลวีนดีป่ะตรงเนี้ย
แล้วดู แล้วดูทางที่มันทำนะฮะอ่ะ
ลงเลยป่ะเลวีนเนี่ย
ไหนอะ
ตรงเนี้ย
จะลงเลยเหรอ
เอาเลยป่ะล่ะเทป่ะล่ะ
ลงเลวีนเลยปะล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอทำทางดีๆก่อน
โอ้โห ข้างล่างมีอะไรรอเต็มเลยว่ะโมกระวังโดนสอยนะ
อืม
บังตัวด้วย มันไม่มีน้ำรองรับนะฮะ
เออว่ะว่าแต่น้ำเดี๋ยวไปตักน้ำมาเลย
เมื่อกี้เพิ่งอุดน้ำเอง
กำ
เฮ้ย เดี๋ยวไปทำถังเปล่า
กำ
จะไปทำถังให้
ยังยังยังไม่ต้องหรอก
เดี๋ยวมา เฮ้ย อย่า อย่า อย่าห่างกันเลยดีกว่า ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
อืม
อันตราย
ปึ๊บปึ๊บโอเค ว้าวเลวีนตัดกับเลวีนเว้ย ไดมอนด์น่าจะเยอะ
โอ้โห
เป็นเลวีสองอันคู่อะ สองบาทห้าสิบอะ
นั่นนะฮะ สองร้อยห้าสิบแพงแพง
แพงแพง
แพงแพงมุกอะไรวะเนี่ย เอ้ย ผิดผิด
มีหินปะ
ผิด ผิดผิด มีแค่สองนะครับ
กูเกือบจบชีวิตแล้วเมื่อกี้ ลงไปบ๊ายบาย
ลงไปไปไป
เอาหินหน่อยขอหินหน่อยขอหินหน่อย
บ๊ายบาย มีแค่อันเดียวเนี่ยฮะเอาไป
กูเห็นในนั้นแล้วกูฮาว่ะ กินแม่ง
<laughs> ไม่ไม่มองมากเพื่อน
โคตรโหด โคตรอะ
<laughs>
เอาเดี๋ยวขุดหินเพิ่มเออเนี่ยแหละตรงเนี้ยแหละ เอาหินหน่อย เอาหินมาก่อน
สามอันเอาไปเลยเพื่อนสี่อันเอาไปเลยเพื่อนห้าอันเอาไปเลยเพื่อน
โอ้ โห โคตรโหด
ไปก็ก็หมดเลยนั่นน่ะ
โอเค
จบเลยพัด
ไป
จบกันนะฮะมวยโค้กอะ
เอาเราเราเรา
โอเคเอ้ยเฮีย
ปึ๊บ ขอหน่อย
ถ้าแหลกถ้าแหลกรีบกลับเข้ามาข้างในนะครับ
อ่า โหเต็มเลย น้องเปอร์ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
กลับ
กูกลับไม่ได้แล้วโอ้โห
กลับ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
กูตัวแป๊บอือ
โอ้โห บอลไปหาโมกเต็มเลยฮะ
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
กี่ตัววะ
มองทางนี้ดีกว่า เฮ้ยสเกลสเกลมันจะยิงไม่ได้แดกไม่ได้แดก
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ตรงหน้าตรงน้ำอะครับหน้าน้ำ
ข้างล่างเนี่ยเหรอ
เออข้างล่างอยู่ข้างล่าง
โอเคน่าจะปลอดภัยอยู่
ขอหาที่ขุดเอขุดหินกันดีกว่า ไม่งั้นแม่งไม่พอ
สเกลสองซอมสอง ไม่เท่าไหร่ไม่ใช่ปัญหาเพราะเราไม่สนใจอ้าวหมู
อยาก
ใช่ปะกี่ตัวอะไรวะ
เล่น hardcore ซ่า
กี้หมูเหรอหรืออะไร อ๋อ
เล่น hardcore อย่าซ่าครับไม่เอา
หมู หมูที่ไหน
จะบอกเลยเล่น hardcore อย่าซ่ากับ creeper นะครับ
<laughs>
เลย
นะฮะ ข้างล่างน่าจะมี diamond นะเรารู้สึก
มีอยู่แล้วแหละอยู่ขนาดนั้น
จะลงไปบวกดีปะวะไม่เอาเดี๋ยว
กำลังขุดหินหา
ไม่คุ้ม
อย่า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 ซ่าไม่เอาไม่เอาไม่คุ้ม อุตส่าห์เจอรีวีทั้งทีจะจบ part สามก็ไม่ไหวมั้ง ระดับเราแล้วสาม part มันน้อยไปเว้ย
ต้องสอง
<laughs> What the fuck
สามน้อยไปต้องสองครับ แต่เราก็เลยมาแล้วเย้อ้าววางเหล็กทำไมเนี่ยเสียฟรี
ใครวาง
วาง เออวางผิด
เลยเราเลย part สามสี่มาแล้วครับเคยเล่นอยู่ครับ ไม่ได้อัดนะฮะ เอ้ยผมว่าผมควรจะบังตรงนี้แหละเริ่มไม่มั่นใจกับตัวเองละ เริ่มจะเบรกไม่ค่อยอยู่นะบางที
อุ้ยเกือบตก
นี่เป็นที่ที่เดาเด้าหินเอ้ยเดี๋ยวนะปั๊มหินนะครับขุดหิน
และสกิลก็ยิงตกตายสรุป จบ จบนะฮะ โอเคได้แล้ว
เลยนะครับ
อ่าเรามีบังเกอร์แล้วครับโอ้ย
เฮ้ยหัก
ยี่เผลอกระโดด
หักเลยนะฮะเอ้าขุดมาเจอเหล็กเอ้าขุดดีครับรออะไร
โอ้ยตรงนี้หินเต็มเลยไม่เก็บ จ๊ะเอ๋ มีไปจ๊ะเอ๋มาด้วยนะเดี๋ยวมันก็วิ่งมา
อย่าเลยอย่าจะเอกับฉันเลยเพราะฉันไม่เคยรู้เลยไม่รู้ว่าจะเลือกใคร
นะฮะ นะฮะ เฮ้ยทางนี้เราว่าอุดไหมไอ้ตรงเนี้ยไม่งั้นเดี๋ยววิ่งมาเลยตกปุ้มตกตาย
เหี้ย
<laughs> ตกตาย ง่ายๆ
มันก็อุดดีครับรออะไร
โหทางนี้ทำเป็นกระจกดูได้เลยเนี่ย แค่แค่นี้แหละ
หน้าชนหน้าชนเมื่อกี้ทำไมกูฮาวะ
ลงทางนี้ ลงไปข้างล่างตรงนี้ โอ้ตรงนี้ปีน้ำเว้ย
ปึ๊บ
อ่าทำไงดี
ปึ๊บอ่าปึ๊บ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 อ่า
อุดเลยไหม
ปึ๊บอ่า
อุดเลยแล้วกันโอ้กระตุก
ควรจะอุดนะฮะตรงนี้อุดไว้เลยนะครับ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะเหล็กเหรอ ทอง
ขุดทองกันไหมโม่
โอ้ยเหี้ย เฮ้ยเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเพื่อนต้องด่าเราด้วยเพื่อนเราทำอะไรผิดเพื่อน
เสียงหลอน นะ
เสียงหลอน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 นะฮะ
หืมกลัวจะตายก็ตอนนี้แหละโคตรน่ากลัวเลยเดี๋ยว เชี่ย
โอ้เราต้องใจกล้าครับเล่น
มี
hardcore แต่อย่าซ่าดีกว่า
โอ้เราเจอน้องเขียวด้วย
กล้าก็ดีนะครับแต่อย่าซ่านะครับพูดเลย ถ้าไม่อยากจบชีวิตนะฮะนอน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 นอ
ที่สบายใจเลยโน่
ครับ มันต้องมีคนบอกนอควยอะไร
โป้ย <laughs> โป้ยพ่อง <laughs> ชอบอ่ะ
โอ้ย
โป้ย
ไอ้เหี้ยโป้ย ไม่เข้าใจว่าโป้ยมันต้องการจะสื่ออะไรนะครับ
นะยึดแน่นอน
เดี๋ยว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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็นมีอะไรคุยกันได้
อี โป้ย กำไม่จบ
โอ้
โป้ย
ไม่จบอ่ะ
ใครใครชื่อโป้ยก็ขออภัยนะโป้ย
หาตัวนี้ไม่ พ่อใครชื่อโป้ยก็แล้วแต่ศรัทธาเลย
ใครชื่อโป้ยพ่อใคร
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้นะ
ก็ถึงพูดไงใครพ่อใครชื่อโป้ยก็ขออภัยไง
เอ็ก
ไม่เผื่อ คนในโลกมันมีเป็นร้อยเป็นล้านไงเว้ยมันต้องระวัง
ข้างล่างนี้มีเลวีนใช่ไหม แล้วเลวีนกูหายไปไหนแล้วเนี่ย แล้วเลวีนกูหายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อเดี๋ยวตีข้างก็ได้ โอ้พูดปุ๊บก็เจอปั๊บเลย เฮ้ย diamond diamond กิจิ diamond อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นเลยอ่ะเราเห็นแล้วเรามองเห็นแล้วโคตรไกลอ่ะ
ขุด ขุดเลย เอา ตรงตรงนู้น
นู่นนั่นนะฮะนั่นฮะเห็นปะเห็นปะเดี๋ยวผมซูมให้ดู ซูมให้ดู
เกือบจะดีนะถ้าไม่มีคำว่าอยู่ตรงนู้นนะฮะ
ดูดู
อ๋อนี่ไปลงมาซูมมาใช่ไหม
นู่นไม่ไม่ใช่ใช่ไหมครับธรรมดานู่นน่ะเห็นปะเห็นปะโอ้อยากไปมากเลยอ่ะ อยากไปมากเลยจะไปไม่ได้เลย <laughs> สวัสดีซอมสวัสดีน้องซอมอ้าวแล้วก็โดนลาวาตาย โอ้โหเคนจิ อีเอาลงกันโอเค
อีอีโอ
อี อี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  โอเคอุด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  ต้องทำทางที่ดีเฮ้ยที่ขุดพังเหรอลืมไปเตรียม
เค ไหนวะไอ้โมกไปทางไหนเนี่ยออกไปทางนู้นเหรอ
ระวังตาย
เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
เอ้าบังกูอีก เออดี
สาจะวางให้ เรื่องอีกอย่างหนึ่งครับผมคนไทยอุ้ยหู หูซ่าซ่าจังกูโดด
โอ้โห
เลยแล้ว ก็เลยก็นั่นแหละฮะบ๊ายบาย เจอกันโปรเจกต์หน้าเลยเราไม่ขุดด้วยนะ เดี๋ยวขุดให้ก็ได้อะ ได้ยินเสียงซอมบี้ในนี้รำคาญนะครับอยากจะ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 เข้าไปกระทืบอะครับ
แล้วหน้าไดมอนด์น่ะจะไม่กล้าไปอ่ะ เห็นว่าตรงนู้นน่ะตรงนู้นตรงลาวา
ไหนวะ อู้
สองเม็ด
อู
อย่างน้อยก็สองเม็ดนะฮะ
้ เยเด เจเด
เดี๋ยวขอ
เจเด
ทำไอ้นี่ก่อน
เจเด
เจเด
เรา
เจเด
เจเด เอ้ยไม่ใช่เรา จะให้
เจเด part นี้อาจจะยาวเลยนะ
เจเด
part สามอะนะ
นาทีแล้ว
part สามอาจจะยาวนะเอาพอแล้วโอเคโอเคครับต่อ
พอแล้วแล้ว สิบเจ็ดน่าจะ